ครับเต็มถนนเลยครับผม นี่ ขาใหญ่นะครับผมเต็มถนนเลย มาเร็วมามา ทำงานไปด้วยกินไปด้วยครับผมอิ่มท้องไปด้วยครับวันนี้ ได้อ้อยเยอะเลย
หัวเข่าเด้ค่อยๆอีกรอบนึงอีกรอบนึงอธิษฐานเอาสิ่งดีๆ หลอดไปเลยแม่หลอดไปเลยบ่เป็นหยังเพิ่นบ่ดิ้นดอกเพิ่นบ่ดิ้นดอก เพิ่นบ่ไตดอกแม่เออ เอออยู่ดีไม่แห้งมาพี่ย้ายเลยจบแล้วมัน
โอ้นะครับผมทำนี่กับพ่อแล้วครับขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับผมวันนี้โอ้มืออิ่มจุใจไปเลยครับผมวันนี้ มาเจอ พ่อท่านใจดีครับผม ตัดอ้อยให้คำหมื่นเยอะเลยครับวันนี้จะเอาไปหมดหรือเปล่านะครับ นี่เยอะเลยครับผม ต้องให้คำหมื่นหอบแล้วครับเรียงเรียงหอบหอบยกขึ้นเลยครับ หอบไปหอบ เออ ได้เยอะเลยครับวันนี้ครับ ไปเฮ้ย นะครับทั้งหล่น เยอะเลยครับผม คุณพ่อท่านใจดีมากเลยเฮ้ยหอบหอบเก็บดิเก็บเอา เก็บไปเก็บ เก็บไป เก็บไปด้วยกินไปด้วยในระหว่างทางครับผมไป เฮ้ย แน่แน่ เก็บไปดิเก็บไปดิ ตอนนี้รอดท้องช้างก่อนนะครับผมก็ยัง ยังเหลืออยู่ครับผมนี่ครับยังกินอยู่นะครับ พระอาจารย์
สาธุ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 เจ้าพ่อประจำแม่ประจำไก่ย่ายมาได้เป็นข้อต่อตาให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มีให้มันทุกข์ให้มันปวดให้มันโลกให้มันไข้มันขี้เดียดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าออกไปเด้อมาย่ายมาสิ
ไม่ใช่พระอาจารย์อาจารย์บุญชูครับผม <laughs> พูดผิด อาจารย์บุญชูจะพาคุณยายรอดนะครับ ทำงานยังไงให้ อิ่มท้องนะครับผมอ่ะแต่เด้อครับผม
บ่ต้องฝ้าวได้ย่ายเด้อ
ยายอธิษฐานปรารถนาเด้อคุณแม่เด้
ตำทองไหนก็บ่เป็นหยังได้ย่ายตำทองไหนก็บ่เป็นหยัง
อ
โอ้ยจะพาไปเจ้าได้
ค่อยๆมา
ชูจับจับมือคุณยายหน่อยคุณ
มาข้าน้องก็ได้บ่ต้องฝ้าวบ่ต้องฝ้าวตำทองไหนก็บ่เป็นหยังไม่ไง
โอ้คานเอาเลยครับผม
เอาพี่เอาพี่ย่ายมาพี่ สามรอบมันบ่ดิ้นดอกเพิ่นบ่ดิ้นดอกเพิ่นใจดีเพิ่น เอาหน้าก้นผมก็ได้ถัดเอา ไปที่ย่างเอากันย่างก้นผมก็ได้เอาไปเลยครับ ไปเลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออ มาพี่ย้ายมาพี่มาพี่สามรอบมาเลย
เก็บหัวเขาได้คุณแม่ระวังเก็บหัวเขา
ค่อยๆได้แล้วบ้างเก็บหัวเข่าได้ค่อยๆอีกรอบนึงอีกรอบนึงอธิษฐานเอาสิ่งดีๆ หลอดไปเลยแม่หลอดไปเลยบ่เป็นหยังเพิ่นบ่ดิ้นดอกเพิ่นบ่ดิ้นดอก เพิ่นบ่ไตดอกแม่เออ เอออยู่ดีไม่แห้งมาพี่ย้ายเลยจบแล้วมันจบแล้วสามรอบแล้วมัน นะบายได้บายได้ย้ายบายเลยบายเลยรูปเลยรูปบ่นี่รูปบ่นี่
โอ้
เออ
ยให้โชคให้มานี่เด้
นั่นล่ะจ้าอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
อจ้า
ครับขอบคุณครับโมบัง
ลำลำลำเหนื่อย
โมบังโม เอาขันดอกไม้นะครับผมสาธุครับผม อ่ายกครูยกใจให้
เงินบาทหนึ่งบาทหนึ่งเพิ่นแน่
สาธุอาเดี๋ยวทอนให้ครับ ครับเต็มถนนเลยครับผม นี่ ขาใหญ่นะครับผมเต็มถนนเลย มาเร็วมามา ทำงานไปด้วยกินไปด้วยครับผมอิ่มท้องไปด้วยครับวันนี้ นายอ้อยเยอะเลย ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่ครับตอนนี้ครับผม เดินหาผู้คนเรื่อยๆเจอตรงไหนก็แวะตรงนั้นนะครับ ถือแบบไม่ให้หล่นเลยครับผมก็กินไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ ตัวไหนสั้นๆแล้วก็ช่วยถือนะครับผมอันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำใช่ไหมพี่โคมจู แม่นบ่ อ้อยคั้นน้ำอย่างดีเลยครับกรอบๆไม่แข็งนะครับผม
ลูกหลานรอดทางนะครับเออ เอาแหวนใส่ก้อยเอากระจอนน้อยใส่หัวเด้อแม่เด้อ
นี่ นั่นเห็นไหมครับหล่นก็ยืน จอดเก็บเอาอีกเก็บมาเร็วหอบมาเร็ว ตอนนี้คำหมื่นเป็นโรคหอบนะครับผมเร็ว อือหือกรอบมากเลยเก็บเอา มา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  วันนี้เป็นโรคหอบครับเก็บถอย หอบไม่หมด หอบไม่หมด ถอยถอยถอย ถอยก่อนถอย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 เก็บถอยอีกถอยถอย เก็บมาเก็บเก็บ
เอาไป
เก็บ
เอาไปอีกอันนึง
เก็บ ได้แล้วครับผมมาเรื่อยๆครับ มาแล้วมา
ลูกหลานรอดสร้างเด้อจ้าเด้อ
มาแล้ว
ร้านน้อยรอดสร้างเด้อครับ
ดูครับคำหมื่น คำหมื่นเจอน้องหมาครับ น้องหมาก็ไม่กลัวคำหมื่นเอ้ยไล่กันแล้วครับต่างคนต่างไล่กัน เอ้ยดูครับ ไอ้ไอ้เจ้าดำครับผม เจ้าดำแต่เจ้าแดงไม่กล้าเข้ามาครับ ไอ้ เข้ามาเลยครับ สนุกเขาแล้วครับผม หยุดแล้วครับผมเหนื่อยแล้วก็หยุดแล้ว โอ้คำหมื่นคนเยอะมากเลยคำหมื่น อ้าว ลงมาแล้วเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน กลับมาจาก ไปดูหญ้านะครับโอ้คนเยอะมากเลย เป็นไงบ้างคนเยอะเยอะแต่คน อ่ะ จอจอเปลี่ยนกันนะครับผมเปลี่ยนกัน คนเยอะมากครับผมคนเยอะมาก อ่ะพี่คนมาชูลงมาแล้วเอ้า นี่ครับยกขาด้วย อ่ะเป็นไงคนเยอะแต่เยอะ เยอะแต่คนวะ เอาเด็กๆย่านบ่ บ่ย่านโอ้เก่งแต่ว่า ครับผมก็ผู้คนนะครับผม เยอะมากเลย หากระเมินกินน้ำไหมเนาะ มาเนี่ย คุณแม่ขอสั่งกินน้ำหน่อยนะครับ ตัก อาบน้ำก่อนเร็ว ตัก ตักบนสูง บน ตักบน เอา บ่อยากเอาไม่หิวไม่หิวก็ไป
นี่นะคะ เจ๊อ้วนของเราก็ได้มาทำพิธีพรมน้ำมนต์บ้านนะคะแม่แม่
ไป
นี่นะคะ
เออ ไปทางไหนก็ให้สะดวกสบาย
อย่าปากอย่าปากไอ้พลอยไอ้พลอย
สาธุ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 เด้อเจ้าพ่อประกำแม่ประกำกระไรบัดนี้พระเจ้าสร้างคนน้ำมนต์บ้านคนน้ำมนต์เนี่ยให้หมดทุกข์ให้หมดโศกให้หมดโรคให้หมดภัยให้หมดกิเลสจังไรสิ่งบริปัดเป่าไปเด้อสาธุ
ไอ้พลอย บอกจับไอ้พลอยด้วยนะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่ให้เป็นหยังดอก
มาหลอดมาทางนี้ครับมาหลอดกับสร้าง
อืม
เอาไปรอดไปรอด
จับอะไรคนหลังคนหลังจับมือกันจับมือกันครับไอ้เด้อ
จับจับมาเจ้าก็รอได้ตัวเจ้าก็รอได้ตัวมาเลยมาเลยเจ้าก็รอได้ตัวมารอเลย
จับมือจับมือไว้จับจับมือไอ้ไว้
นี่นะคะก่อนที่จะทำ
มาเลย
รอดไปอีหนูก็รอดไป
พิธีรดน้ำมนต์บ้านนะคะ
เป็นหยัง
บ่ต้องแรงบ่ต้องแรงบ่ต้องแรง
นี่เรา
มันจะลมมาจะแรงจะแรงมันจะลมมันจะแรง
ก็จะให้รอดสามรอบนะคะแม่แม่ทำพิธีอย่างดีนะคะ ขอโชคขอหมานคุณน้าท่านจะเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ ขอให้ท่านโชคหมานก็แล้วกันนะคะ อืม
ดีแห้งนะอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
อืม อืม
แค่คนเจ็บมาได้ก้นไข่บ่มี
อีหลีมันยังถามหาอยู่ป่าใดสร้างสิมาแม่ป่าใดสร้างสิมาแม่อยู่
เรียบร้อยแล้วครับ
มันเคยเฮ็ดกูปีเด้มันว่าลูกมันรอดกูปี
อืม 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 นะคะ ต่อไปก็จะทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านค่ะ
ให้เพิ่นเป่าให้มันบ่ อ๋อ
ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยสิ่งไหนไม่ดีปัดเป่าออกไปพญาช้างสาร
โอ้ โช เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ย
อืมนะคะ จับบ้านจับเรือนขอให้โชคให้หมานต่อไปนี้นะคะแม่แม่ท่านมีอยู่แล้วก็ขอให้ท่านมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ตบโอ้
ขอให้บุญบารมีพญาช้างปกปักรักษาครอบครัวของท่านนะคะ
เดี๋ยวให้ให้ให้ลูกสาวมาถ่ายไว้ก่อนเป็นอนุรักษ์ไว้ก่อน
ให้มีความสุขความเจริญนะคะ
เวิงเวิงมาถ่ายไว้ด้วยนี่